นี่เราเปิดไม้ใหม่ครับ <laughs> เล่นกันดิบๆเลยครับ
หมายดิบเลยครับผมเอา ไม่เข้าก็เด้า <laughs> ส่วนผมลงมาโน้นครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว
สวิงอยู่ไหน ฮะสวิงอยู่ไหน
นู่นอยู่กันแล้วมึง
พันกัน
กินตอนไหนนะ
ไม่รู้ มันหลับตื่นเหมือนกันเหรอ ลงมาเลย
ดึงมาเลยเหรอ
เห็นแต่เอ็นไปอย่างเงี้ย
หลุดแล้วเนี่ย
กินนานแล้วมั้ง กินจนคาย กินจนคาย
มาเลยครับอุ้ย
อะไรครับนะ
อีโซ
นั่นเขาต่อเลยไปเจ้าขึ้นท่าเลย
มาเลยครับ 0.3 ครับ 0.3
นะผมอยากปวดแขนบ้างอ่ะ
หามาทีนี้ดิเอาไปสักสองคันไป
นี่นะ
ลงไปในน้ำเลยช้อนปลา มุดดิ
ลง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  นะอย่าไปดึงขาด ลงเลย เดี๋ยวหลุดมันพันกันแล้วนะ
ไปคันนี้ลงไป
คนละตัวเปล่า
ปลาไปแล้วมั้ง
ไม่ยังอยู่
เฮ้ยคนละตัวเปล่า
ไม่มันพันกัน
ข้างนั้นคนละตัวป่ะ
พันกันปล่อยไปแล้วอย่าดึงนะ
ก็นี่ไม่ได้ดึงนะเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ปลานิ่นผมว่า
คนละตัว
แต่กินแบบนี้ปลานิ่น
ยังอยู่ป่ะ ปลาไปแล้ว เนี่ยปลาไปแล้ว เซ็งเลย มันไปแล้ว
ไปเร็ว
ก็บอกกันสักคำ
ครับผู้ชม ง้างเลยนะครับผม 0.3 0.3 ผมลงหวังปลานิลนะครับง้างเลย
ไม่ใช่ปลานิล
ผมว่า ใช้ 0.1 ได้ไหมอ่ะ โอ้โห
ง้างเลยครับผม
เซ็งเลยอ่ะ
0.3 เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เบอร์ 0.8 หรือเบอร์ 1 นะครับ ปลานิลไม่เอาเลยนะครับวันนี้ ยังเงียบอยู่ หรืออาจจะเป็นปลานิลก็ได้นะครับเมื่อกี้ไม่รู้
ผมว่าเป็นนี้
ยี่ซุกยี่ซุก
เงี้ยอยู่หางแดงแป๊ดเลย
ลงเลยลงเลย งั้นไม่ได้แดก ลงเลยนะ ไม่งั้นติด
เด็กตากระตูนครับผม
ลงเลยอย่าเชื่อผมเนี่ย เอาผมลงมาให้ เนี่ยไม่ได้กินหรอกนะดึงก็หลุดแล้ว ฮะ
ออกแล้ว
ไม่ออกเลย ออกที่ไหน เข้าไปในมันต่อ
ออกแล้ว
เอาแล้ว
ต้องไปเขียงใหญ่
เนี่ยวันนั้นเขาตีใกล้ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ สวิงสวิง ครับช่างน้อยมารัวๆเลยนะครับ
สองคันติดเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ยคนมา ไหนล่ะปลา
นี่
อยู่ในนั้นแหละ
อ้าว
โอ้โหไปหมดละ
อะไรวะ โอ้ยตัว เอ้ยสุดยอดครับ
ตักมา ตักแหนมาปลาเนี่ยอยู่นู่น
ผมทำอะไรนะ
ยอดสุดยอด
ลาบลาบลาบ
ลาบใช่ไหม
ยอดสุดยอด กินรัวๆเลยนะครับ
แล้วเนื้อยังไง
เดี๋ยวพี่แลเองเอาไว้แต่กัน
นะ ไอ้แค่น้อยแค่นี้ก็ ผม
ศูนย์เนี่ยอันนี้ 0.3 ก็ยังอยู่
วันนั้นเขาได้ตรงนี้แหละตัวเริ่มเลยวันนั้นนะก็คิดตีอย่างเงี้ยแหละ วันนั้นที่มันกินเบ็ดเขาน่ะ
มาอีกแล้วครับตัวที่สองครับตัวที่ 3ตัวที่สองหลุดนะครับผม เบ็ดง้าง
เดี๋ยวเอาแล้วครับเดี๋ยวก็กิน
ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะ FC มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างน้อยมาอยู่ที่บ่อตกปลาดอนรวกนะครับผม ก็จะมาอีกจุดใหม่นะครับผมจุดเดิมที่ผมลงอยู่ตรงโน้นนะครับผม ตรงทางมุมโน้นอ่ะ ก็ขยับเข้ามาโยนมาอีก ก็ก่อนจะถึงมุมที่นะอานนท์ แกโรยปลานิลนะครับผม อันนี้ผมลงก่อนถึงหน่อยนึงนะ สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เช่นเคยครับผมเหยื่อโต๊ดปังหอมตาลสูตรที่ใช้ก็ลำหอมตาลนะครับผมวันนี้ แล้วก็อุปกรณ์ชุดใส่หน้าก็ของหน้าหนึ่งนายพรานริมฝั่งเช่นเคยครับผม โอเคครับ ผลงานก็มาแล้วครับ2ตัวนะครับนะก็เท่าที่ให้ดูต้นคลิปไปนะครับ หลุด1มา2ก็ลุ้นรับชมครับตอนนี้ก็เพิ่งจะ เที่ยง45นาทีนะครับผม โอเคครับลุ้นรับชมกันครับผม ว่าจะมีแต้มมีตัวเพิ่มเติมกันอะไรอีกหรือเปล่านะครับ มากับพ่อเบอร์
สวัสดีค่ะ
มากับน้านนท์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีน้าแว่นมีน้านายครับผมอยู่ตรงนู้นอันนี้เมื่อคืนโอ้โห
รวยเลยครับ
ผมก็ขึงเต็นท์กลางเต็นท์ตรงโน้น น้านายก็อยู่ตรงบาร์โน้นตรงหัวมุมนี่ ตรงแหลมนั้น ครับเราทำปลามานะครับผมปลาที่เราได้ตัวแรกนะครับผมนี่ เชฟแว่นครับผมกำลังแล่หนังออกจากเนื้อปลาโอ้โหสุดยอดเลยครับผมดู
ไม่มีโอเคติดหน่อย
วันนี้เราก็จะต้มปลาแล้วได้ปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ น้านายแปะไว้ พอบอก็หุงข้าว อร่อย ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงพอดีแล้วนะครับผมก็เก็บอุปกรณ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมผลงานก็ได้ กินไป3นะครับผม ได้มา2แล้วก็มีหมอตะกลับนะครับไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็โอเคครับพอรอดแถวได้ครับทริปนี้ ตัวหนึ่งก็ทำกับข้าวก็มาทำกับข้าวไปแล้วตัวหนึ่งก็ใส่กระชังไปแล้วไอใส่ถังไปแล้วเนาะก็เลยไม่ได้ สรุปคลิปอะไรปลาตัวปลาให้นานาได้รับชมนะครับผมก็ทริปนี้ก็ถือว่ารอดแห้ว กับเหยื่อโต๊ดปังหอมตานะครับผมสู้กันจนหยาดสุดท้ายครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช่างน้อยนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมทริปหน้าทริปต่อไปช่างน้อยจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะติดตามและรับชม ให้กำลังใจกับช่างน้อยด้วยครับสำหรับที่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ